ขอกราบถวายความเคารพ พระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูป เจริญสุขสวัสดีสาธุชนท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน สำหรับสาธุชนท่านผู้ฟังที่ให้เกียรติรับฟังรายการธรรมาภิวัฒน์ นั้นเป็นรายการวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาสังคม รายการนี้ รับผิดชอบโดยอาตมาภาพพระสาธิตธีระปัญโย ผู้อำนวยการสถาบันธรรมาภิวัฒน์ สถาบันเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาสังคม ตั้งอยู่ณที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัฒน์ บ้านสบเติ๋นตำบลสบป้าด อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง <coughs> สาธุชนท่านผู้ฟัง รายการนี้ <coughs> ออกอากาศอยู่ หลายลักษณะ ลักษณะแรกออกอากาศผ่านทาง สถานีวิทยุในเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา เป็น รายการสดออกหลายคลื่นหลายสถานีหลายจังหวัด ทุกวันอังคารในช่วงเวลา ตีสี่จนถึงตีห้าหนึ่งช่วง แล้วก็ช่วงตีห้าไปจนถึงเจ็ดโมงแห่งหนึ่งช่วงอันนี้ลักษณะที่หนึ่ง ลักษณะที่สอง ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุของทางวัดฝายหิน รวมไปจนถึง เฟซบุ๊ก ไลฟ์สดของวัดฝายหินตัวนะเป็นรายการสดเหมือนกันท่านผู้ฟัง นะสองช่วงตีสี่จนถึงตีห้าตีห้าจนถึงเจ็ดโมง ลักษณะที่สามเป็นเทปบันทึกเสียง เอาไปออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ของวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการกฟผ.แม่เมาะ เป็นเทปบันทึกเสียงนะยังบระบุแน่ชัดว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนแต่ปกติก็ทุกวันศุกร์นะเก้าโมงจนถึงสิบเอ็ดโมง เห็นลักษณะหนึ่งท่านผู้ฟัง เป็นเทปบันทึกเสียงแล้วก็เอาไปแปลงเป็นวิดีโอ ออกออกผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของอาตมาภาพพระสาธิตธีระปัญโย ออกทางเพจ เฟซบุ๊ก ของสถาบันธรรมาภิวัฒน์และออกผ่านทางช่อง YouTube ของอาตมาภาพพระสาธิตธีระปัญโย ท่านผู้ฟังสามารถไปติดตามรับฟังนะตามที่อาตมาภาพได้ให้ข้อมูลไป ตามช่องทางต่างๆได้แต่ว่าขณะนี้เวลานี้ก็คือตีสี่ เป็น รายการสดในท้ายของรายการ ก็จะได้เปิดสายให้ท่านผู้ฟังที่ ฟังอยู่ทางบ้านได้โทรเข้ามาร่วมร่วมเอ่ยกันได้โทรเข้ามาร่วมแสดงความคิดความเห็นกัน ใน สัปดาห์ที่แล้วก็คือในวันอังคารที่แล้วท่านผู้ฟัง เอาได้อู้ได้เอ่ยกันถึงเรื่องของการสวดมนต์ นะคือชัด หลายเรื่องหลายอย่างแต่ว่ามันมีหัวใจอันหนึ่ง ที่เขาอู้กันว่าการสวดมนต์นั่นเนี่ย มันบ่ได้เป็นการอ้อนวอนขอแต่เป็นการศึกษาทำความเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นการทำจิตทำใจให้สึกสงบเป็นสมาธิ เป็นการ ระลึกนึกถึงแสดงออกบอกถึงความกตัญญู ต่อพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะว่า หัวใจของพระพุทธศาสนาเนี่ยอยู่ที่การลงมือทำด้วยตัวเอง บ่มีเรื่องของการดลบันดาลเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เรื่องปลุกเรื่องเสก เรื่องเนรมิตนี้บ่มีในพระพุทธศาสนาพุทธเจ้าบ่ได้สอน นะอยากได้ต้องลงมือทำสร้างผล ทำให้เกิดเหตุนะสร้างเหตุขออภัยทำให้เกิดผลผลนั้นมาจากเหตุ อันนี้คือพระพุทธศาสนาของเราเราก็ได้เรียนรู้ทำความเข้าใจเรื่องนี้ หลายวันก่อนมีคนส่งคลิปนะมาให้ดูท่านผู้ฟัง เป็นคลิปละอ่อนวัยรุ่นคนหนึ่งก็อู้เรื่องศาสนาเนี่ย ก็บอกว่าศาสนาพุทธเถรวาทเฮาเนี่ยเป็นศาสนาที่บริสุทธิ์เหลือหมู่ ที่บอกว่าบริสุทธิ์เหลือหมู่ก็คือว่าบ่เอาอย่างมาแต่งแต่งเติม นะให้มันขยับขยายออกไปจากดั้งเดิม นะที่พระพุทธเจ้าได้สอน มันก็บอกว่าเนี่ยอย่างวันนี้วัดวาอารามต่างๆ พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าต่างๆ ก็สอนผิดแผกไปตากไปจากคำสอนดั้งเดิมออกไปเหี่ยหมด แล้วละอ่อนก็บอกว่าแล้วเราจะยึดถืออันไหนว่าเป็นของแท้ว่าเป็นของปลอม มันก็สร้างความสับสนให้กับสังคมมันก็ยกตัวอย่างว่าวัดหลายวัดไปสร้างพระพิฆเนศไปสร้างเจ้าแม่อันนั้นอันนี้มาไว้เต็มในวัดในวาเหี่ยหมดเหี่ยเสียง นะทั้งทั้งที่พระพุทธรูปนะที่อยู่ห้านก็สำคัญอยู่แล้ว แล้วก็ถึงแม้จะเป็นพระพุทธรูปสำคัญ พุทธรูปต่างๆก็ถูกสถาปนานะให้เป็นพระที่สามารถดลบันดาลให้มีความสุขให้มีความร่ำรวยให้สมปรารถนา <laughs> ก็กลายเป็นว่าพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาอเทวนิยม ไม่นิยมเทพ ไม่นิยมการดลบันดาล ไม่นิยมอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์การเนรมิตเสกเป่าทั้งหลาย กลับกลายเป็นว่าพระพุทธรูปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตบันดาลหลายคนก็ไปแก้บน บนบานศาลกล่าวมีแผวหัวหมู <laughs> เป็นการบูชายัญไปซึ่ง <coughs> สิ่งที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเป็นปฏิเสธ นอกจากปฏิเสธแล้วเป็นยังต่อต้าน นะแล้ววันนี้สาวกเราก็เอาเรื่องเหล่านี้ มาเนี่ยมาทำกันเนี่ยโมเทเซียงนะละอ่อนก็บอกว่าเนี่ยมันสร้างความสับสนให้กับละอ่อน <laughs> อาตมาฟังแล้วก็ชอบใจว่าเออละอ่อนมันก็ยังรู้จักกึดแต่ มันมันก็ ถึงเวลาท่านผู้ฟังที่เราจะ ต้องมาเรียนรู้ว่าไอ้อย่างเป็นแก่นไอ้อย่างเป็นสาร ไอ้อย่างเป็นของแท้ ก็ เวลาเราไปซื้อครัวเรายังได้ของแท้เราอยากแค่ได้ของแท้เนาะ เราถึงไปอยากแค่ได้ของปลอม แต่คำสอนพุทธศาสนาเนี่ยเฮ้อก็กลายเป็นว่าเวลาเพิ่นเอาของแท้มาเฮ้อบ่เอาอ่ะ <laughs> จะเอาของปลอมกันทึดๆอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าตลกคือมันก็บ่แปลกใจอะว่าเขาก็อู้กันเนาะว่าเออ เมืองไทยเป็นเมืองพุทธนะนับจากไหน นะเอาอันดับแรกมานับก็คือนับจากจำนวนประชากรชาวพุทธที่มีมากเอาอย่างว่าเป็นหลักฐานก็เอาทะเบียนบ้าน เอาในบัตรประจำตัวประชาชนนั่นกะเห็นไหม แต่ถ้าเอาหลักการของพุทธมาจับแต่ๆเนี่ยมาล่อนกันเนาะมาเอามาตรฐานมาวางนี่นะเป็นหมอกเลยเนาะมอกหรือหมอกเนี่ย เขาก็ลดหมอกไปนักมันก็เหลือบันักนะมันก็มีกระจื้อ มันก็อยู่กันในทะเบียนบ้าน นะมันถ้าเป็นพุทธแท้ๆมันก็บ่เหลืออย่างสักอย่างถ้าอย่าสาวคนอย่าถึงบ่ถึงโมโห <laughs> นะ ถ้าเอาจำนวนมานับเนี่ยมันก็ลำบากอยู่แต่ถ้าเอามาตรฐานมาจับเนี่ยคือมันก็บ่แปลกใจว่า เมืองไทยเป็นเมืองพุทธก็คือนับจำนวนประชากรชาวพุทธเยอะ นับจำนวนประชากรพระสงฆ์เยอะนับจำนวนวัดที่มันมีอยู่เยอะ เขาก็บอกว่าเป็นพุทธแต่อาชญากรรมซึ่งอาชญากรรมนี้ มีพื้นฐานมาจากการเนี่ยผิดศีลผิดธรรมนัก เป็นอันดับต้นๆเรื่องของการกินเหล้าเมายาผิดศีลห้าเนี่ยนักเป็นอันดับต้นๆเรื่องของการทุจริตก็นักเป็นอันดับต้นๆในศีลห้าเนี่ยก็ผิดกันเป็นอันดับต้นๆอ่ะ แล้วก็มาบอกว่า เป็นเมืองพุทธ แต่ถ้าเป็นเมืองพุทธแท้ๆเนี่ยวิถีพุทธ จะคือเรื่อง ไตรสิกขาท่านผู้ฟัง ศีลสมาธิปัญญา สามตัวนี้เป็นวิถีพุทธรูป เราจะนับว่าเป็นเมืองพุทธเป็นชาวพุทธได้ก็ต่อเมื่อเราเอาศีลไปปฏิบัติ เจริญสมาธิเจริญสติเป็นคนมีเหตุมีผล เป็นคนมีปัญญาเป็นคนมีกำกึดบ่เอาเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ดลบันดาลเสกเป่าแต่เอาเรื่องเหตุเรื่องผล นะมันจะถึงว่าเป็นจะถือว่านับเป็นว่าเป็นพุทธแท้เนาะอันนี้เป็นฐานของพุทธแต่ถ้ามาเทียบกับเฮาเนี่ย มันแทบจะบ่มีเลย มันก็โอ้ยากถ้าผู้ฟังเพราะว่า ความจริงมันเสียดแทงจิตใจ คนทั้งหลายอ่าเป็นฮ้องว่า อ่าบ่ชอบความจริง บ่ชอบความจริง ชอบความถูกใจแต่ไม่เอาความถูกต้องนะเอาความถูกใจ แต่บ่เอาความถูกต้อง เวลาเปิ้นอู้ถึงเรื่องความถูกต้องแต่มันบ่ถูกใจเฮาเฮาก็บ่เอา <laughs> แต่แท้ที่จริงแล้วต้องเอาความถูกใจนะเอาความถูกต้องเนี่ยมาเป็นความถูกใจ หรือ ถูกใจในสิ่งที่มันถูกต้องแต่มันถึงจะถูกโลกแต่ถึงวันนี้มัน เอาความถูกใจเป็นตัวตั้งความถูกต้องเอาไว้ทีหลังมันเป็นอย่างนั้นนะ เวลาเราไปทักไปท้วงก็บอกว่าเปิ้นเนี่ยมาตั้งแต่แต่เมินพุ่นนะ <laughs> เป็นที่เป็นประเพณีเหี้ยเขาก็อ้างกันไปอย่างเงี้ยก็ออกนอกลู่นอกทางกันไปมันก็เลยทำให้ อ่าเหมือนสังคมพุทธหรือพุทธศาสนาในประเทศไทยเนี่ย มันพิการท่านผู้ฟัง มันพิการ มันกระดกเค็กกระดกเค็กอ่ะมันบ่สมบูรณ์แบบอ่ะมันทุดๆถูๆไปอ่ะแล้วก็จาง นะมันจางเมื่อจางมันก็บ่ได้ผลเหมือนกับยาเนาะ มันมันมีความเข้มข้นของตัวยาเนี่ย นะโอ้ยาเม็ดใหญ่นักแกแต่ประสิทธิภาพมีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกินเข้าไป <laughs> มันจะไปหายอย่างไรเนาะเพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจพระพุทธศาสนา การศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจพุทธศาสนาที่แท้ นำมาสู่ชีวิตที่อยู่บนฐานของพุทธธรรมหรือว่าวิถีพุทธเนี่ย เป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนควรทำและนับว่าโชคดีท่านผู้ฟังที่ โดยเฉพาะท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการวิทยุอยู่ สถานีวิทยุในเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชานี้ ก็พยายามนำพาท่านผู้ฟังทั้งหลายเดินอยู่บนวิถีพุทธ เข้าถึงความเป็นพุทธนักขึ้นนะอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ พระสังฆเถระครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับที่มาจัดรายการที่เอาความรู้เอาธรรมะสาระดีๆมาให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลาย ต้องอนุโมทนาบุญกับเจ้าของคลื่นเจ้าของสถานี ที่รับสัญญาณเอาไปออกอากาศส่งกระจายเสียง ให้พี่น้องนะสิบสาวชาวบ้าน พุทธศาสนิกชน ได้รู้ได้เข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าต้องอนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังกัน นะเป็น คนที่ตั้งอยู่บนฐานของธรรมะเอาธรรมะมาเป็นที่จังที่เปิ้งอันนี้ต้องอนุโมทนาบุญ วันนี้ท่านผู้ฟังเรื่องที่จะอู้เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องนี้แต่ที่อู้เรื่องนี้ก็อยากจะ เกริ่นให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังว่าสถานการณ์พุทธศาสนามันเป็นอย่างอี้เนอะแล้วก็ อยากจะสรุปให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายฟังว่า เราต้องเอาความถูกใจ ไว้ทีหลังเอาความถูกต้องมาก่อน มากไปกว่านั้นก็คือถูกต้องถูกใจในสิ่งที่มันถูกต้อง นะถูกใจในสิ่งที่มันถูกต้องเอาความถูกต้องมาเป็นสิ่งที่ถูกใจ <laughs> บ่ใช่ ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องเนี่ยเนาะถ้าถูกใจแต่ไม่ถูกต้องนี่บ่ดีแล้วท่านผู้ฟังเพราะมันถูกใจนะถึงแม้มันบ่ถูกต้องก็จ้างมันพิธีกรรมประเพณีอย่างที่ทำกันอยู่มันบ่ถูกต้องก็เป็นอย่างแต่มันถูกใจ <laughs> อันนั้นผิดหลักการ จะให้มันถูกจะให้มันดีนะก็คือ เอาความถูกต้องเนี่ยมาเป็นความถูกใจ และเอาความถูกใจเนี่ย นะไปอยู่กับความถูกต้อง ถูกใจกับความถูกต้องนะมันถึงจะไปทางหน้าได้ ท่านผู้ฟัง เกริ่นให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังกันเรียบร้อยทีนี้เข้ามาสู่เนื้อหาสาระ ที่จะโอ้วันนี้ซึ่งเวลาเรามีอยู่หนึ่งชั่วโมงเนาะตีสี่จนถึงตีห้าช่วงที่แรกช่วงที่หนึ่งนะช่วงแรกนะฮะ ช่วงที่สองก็ตีห้าไปจนถึงเจ็ดโมงมีเวลานักน้อยหนึ่ง ช่วงนี้ท่านผู้ฟังบ้านเมืองก็เริ่มคลาย ล็อก เรื่องต่างๆเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคโควิด สิบเก้า แต่เรื่องเศรษฐกิจมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ ปากต้องก็ยังหิว ความขาดแคลนความฝืดเคืองทั้งหลายทั้งปวงก็ยังมีอยู่เพราะว่าเศรษฐกิจมันถูกตรึงไว้ ตรึงไว้แล้วมันก็มางอกงามมันมีแต่ทรุดลง ทีนี้มันก็เริ่มคลายล็อกมันก็เริ่มงอกเริ่มงาม พี่น้องที่ทำงานด้านการให้บริการเช่นโรงแรมสถานประกอบการต่างๆก็เริ่มเปิดนะ หมู่พี่น้องร้านค้าร้านขายร้านอาหารก็เริ่มเปิด ขายของเร่ก็เริ่มมีมาแล้วนะนะเริ่มมีมาแล้วตลาดนัด แม่ค้าป่อขายอย่างต่างๆการเดินทางข้ามจังหวัดก็เริ่มมีมา เริ่มคลายล็อกแต่ว่าความ ทรุดของเศรษฐกิจนะความดิ่งความตกความจมของเศรษฐกิจก็มีอยู่ มันทำให้ชีวิตได้รับความลำบาก ได้รับการฝืดเคืองจิตใจกับบ่ม่วนบางงานเพราะฉะนั้น วันนี้ก็อยากจะเอาสิบวิธีจัดการความวิตกกังวลนะมาให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังกันว่า เราจะมีวิธีการอย่างไร ที่จะคลายความวิตกกังวล ให้มันหมดไปจากตัวเราซึ่งเปิ้นมีวิธีการอยู่สิบวิธี ในสิบวิธีนี้ก็มี แนวทางหรือว่าหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยไปไปซ่อนไปแทรกอยู่ หรือบางบางข้อ ก็มีความเป็นพุทธอยู่เต็มเลยใน หลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาที่มันมีอยู่ในสิบวิธีการ กายแก้ความวิตกกังวลนะท่านผู้ฟัง <coughs> อันที่เอามาอู้เนี่ย เป็นข้อมูลที่ ถูก คิดค้น <coughs> ถูกวิจัย มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ข้อมูลนี้อาตมาภาพไปเอาใน เว็บไซต์ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ นะเปิ้นก็เอามาลง ไว้ให้คนทั้งหลายได้เรียนรู้ธรรมะผ่านเว็บไซต์นี้นะฮะ สิบวิธีการ จัดการความวิตกกังวลความวิตกกังวลอย่างได้ผล เปิ้นอู้เอ่ยบอกว่าบ่มีใครเลยในโลกนี้ ที่จะบ่มีความวิตกกังวล แล้วเปิ้นก็บอกต่อว่าแต่จะมีสักกี่คนที่สามารถรับมือ กับความวิตกกังวลได้อย่างชาญฉลาด เปิ้นก็ได้ยกเอางานวิจัยมาอู้มาเอ่ยเปิ้นบอกว่ามีงานวิจัยระบุว่า คนทั่วไป หนึ่งในสิบท่านผู้ฟัง มีปัญหาเรื่องความวิตกกังวล จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกภาพ เพราะความ วิตกกังวลเรื้อรังเนี่ย จะส่งผลเสียต่อสภาพร่างกายและก็จิตใจ รวมทั้งความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง การทำงานและก็ครอบครัว นั่นหมายความว่าถ้าเรามีความวิตกกังวลเนี่ยท่านผู้ฟัง มันก็จะกระทบหมด เพราะว่ามันส่งผลเสียเรื้อรัง ต่อทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ แล้วก็ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เอาคนในครอบครัวเอาคนอยู่ใน ความใกล้ชิดของเขาก่อนนะก็ได้รับผลกระทบหมดเลย รวมไปถึงการทำงานอะไรอย่างต่างๆทีนี้ถ้าผู้ฟังเพิ่นบอกว่า หาก เราเป็นคนหนึ่ง